เราจะจัดการศึกษาให้กับคนที่เขาไม่มีความสุขที่จะเรียนในระบบการศึกษาได้อย่างไร นะครับ อันนี้คือโจทย์ที่เป็นที่มาของการทำงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งทำงานเรื่องนี้ด้วยกัน เด็กเยาวชนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราเชื่อว่าแม้ว่าเราจะตามหาตัวเจอ ดึงกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้ แต่มันเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวครับ ถ้าเราไปไม่ถึงครอบครัว เราไปไม่ถึงการแก้ปัญหาให้กับน้องๆ ทั้งในมิติสุขภาพที่อยู่อาศัยความพร้อมของครอบครัวเนี่ยมันดูแลได้ชั่วครั้งชั่วคราวจริง เราอยากชวนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งทำภารกิจนี้ แล้วก็ใช้เด็กเยาวชนนอกระบบการศึกษา ที่มีอยู่ในพื้นที่ของท่าน ข้อมูลเด็ก แปดแสนแปดหมื่น คนนี้อยู่ในแอปพลิเคชัน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งสามารถเข้าไปใช้ได้ ท่านจะมีคนที่สามารถเป็น gatekeeper หรือคนที่เข้าทำงานกับระบบข้อมูล Thailand Zero Dropout ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของท่านเข้าไปดูได้เลย แล้วก็ใช้ทำงานได้ ตั้งงบประมาณได้ทำงานได้ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการที่จะไม่ให้เด็กหลุดออกจากระบบการศึกษา เทศบาลอาจจะสามารถดูแลเด็กโต เด็กที่อยู่ในการศึกษาภาคบังคับ หรือเด็กที่อยู่ในระดับสูงกว่าได้ มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ มีหน่วยที่ทำงานกับเด็กปฐมวัย ซึ่งเป็นภารกิจหลักที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทำงานได้ได้อย่างดี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีสถานศึกษาในมือ สามารถประคับประคองเด็กกลุ่มนี้ไม่ให้หลุดออกจากระบบการศึกษาให้ได้นะครับ อันนั้นเป็นเป็นโจทย์ที่สำคัญที่สุด